นี่คือเกมที่มีชื่อว่าวาไซ โคยิมาดานไม่รู้ภาษาอะไรเหมือนกันเดี๋ยวลองแปลก่อนนะวัตเซโคยิมาดาน ไม่รู้เหมือนกันว่าภาษาอะไร สร้างโดย Feeling of Sensation ใช่ไหม ผมอ่านถูกปะวะน่าจะเปลี่ยนเป็นตัว S นะครับ Sensation ความรู้สึกของความรู้สึก และ Sensation แปลว่าอะไรอะความรู้สึกถ้าเป็นตัว C การทำให้เป็นภาพพจน์ ถ้าเป็นตัว Z ไม่มีความหมายก็ความรู้สึกของ ความรู้สึก <laughs> ได้สร้างเกมที่มีชื่อว่าวาเซกโอ้ยเลิกเถอะป่ะแล้วเข้าเกมกันเลยดีกว่าจะได้ไม่ต้องเสียเวลา ก็ต้องขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมคนดูน้องหนูที่รักทุกคนกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับกับโจเซฟนะฮะวันนี้เราไปอยู่กันในเกม <laughs> เหนื่อยกับการพูดชื่อเกมน่ะ โอ้ที่นี่แอบน่ากลัวอยู่เนี่ย ก็ ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปนี้ก็ขอรบกวนคุณผู้ชมทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อกำลังใจผมด้วยนะครับและลืมกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดการเตือนและดูคลิปใหม่ๆผมเกือบได้ 100,000 sub แล้วนะครับก็ผมจะเอาโล่ทองไปติดฝาผนังบ้านผมจะปริ้นติดไว้รอบบ้านเลยนะครับ แล้วเราต้องทำอะไร ผมเห็นว่าตรงนู้นมีหัวกะโหลกผมเดินไปหาก็แล้วกัน แล้วตรงนี้มีอะไรเหมือนกระโดดเก็บได้ไหม <laughs> ไม่รู้เหมือนกันนะครับ สวัสดีครับโห หน้าเหมือนผมตอนนี้เลยแบบ อีโมจิหัวกะโหลกอะเป็นหน้าผมไปแล้วตอนนั้น <laughs> ความรู้สึกผมเลยจะเล่นเกมนี้หน้าผมเป็นอีโมจิหัวกะโหลกเลย ที่ไหนเนี่ยอันนี้อะไรเนี่ย มีเสาไฟด้วยแล้วคนเดินตามเสาไฟไปไหมอันนี้ก็เสาไฟนี่ใช่ไหม เราอยู่ที่ไหนฝนตก กระโดดเก็บไม่ได้ คลิกก็ไม่ได้ มันเหมือนตะเกียบเลยนะ <laughs> มันใช่เสาไฟจริงไหมหรือมันคือตะเกียบวะ เราต้องไปตรงนี้ใช่ไหม มาตรงนี้ปุ๊บ แล้วยังไงแล้วมันทำไม เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เอ้ย trigger มันต้องมี trigger กดซ้ำได้ดิหมายถึงว่าต้องมีพวกแบบ ให้ คนเดินมาแล้วมันซ้ำได้ซ้ำได้ไหม ซ้ำไม่ได้นะครับ เราไม่สามารถให้มัน jump scare เราซ้ำได้ โอ้โหแสดงว่าไอ้พวกนี้ก็คือขาหมดเลยดิ ใช่ไหมมันคือตัวอะไรอะมองลงมาจากท้องฟ้าแต่ก็น่ากลัวอยู่นะถ้าในชีวิตจริง อ๋อนี่ไงแต่ว่า trigger มันต้องอยู่แถว อันนี้อาจจะเป็นแบบ ตั้งเวลาแล้วไม่ก็แบบมี cooldown ใช่ไหม เพราะว่ามันไม่ทำซ้ำเนี่ยเห็นไหมมันไม่ทำซ้ำ แสดงว่ามี cooldown มี cooldown น่าจะประมาณ10 วิไหม ผมไม่รู้ว่ะ ผมไม่ใช่คนสร้างเกม โอเค เหมือนเจอผีแล้วเป็นของเล่นน่ะรู้ว่าผีคนนี้มันแบบไม่ได้วิ่งไล่ถ้ามันวิ่งไล่ขึ้นมาทำไงวะ <laughs> ทำใจ เหมือนว่าเราอยู่ใน Silent Hill ยังไงไม่รู้เลยน่ะเราค่อยๆเดินไปในที่ที่เราไม่รู้แล้วก็มีหัวกะโหลก สีหน้าผมตอนนี้ <laughs> ปฏิกิริยาของข้าพเจ้าต่อข้อมูลดังกล่าว เฮลเนาะเราก็ลองเดินไปไหนเนี่ยเราไปทางซ้ายทางขวาได้ไหมไม่มีอะไรกั้น อันนี้คือไปได้ใช่ไหมอันนี้คือผมตามเซนส์ตัวเองล้วนๆเลยนะเพราะมันดูไม่มีอะไรให้ทำอะนอกจากเดินเล่นในเนี้ยเดินไปเดินมาก็ reset ได้ไหม อยากรู้อยากรู้แต่เสียงตรงนู้นดูน่ากลัวมากเลย อ๋อ reset กลับมานี่โอเคไหนเอาใหม่สิ เราเดินลัดเลยก็ได้มั้งไปโดน jump scare สักทีหนึ่งแล้วก็เดินไปฝั่งนี้ไม่ต้องเสียเวลามาก ผมก็อยากโดน jump scare อีกนะ อาจจะฟินมากก็ได้นะ ไอตัวพวกนี้มันทำได้แค่มองลงมาใช่ไหมผมว่าเพราะถ้ามันพยายามก้มลงมาหยิบมันน่าจะล้ม เหมือนมันเปรตเลยอะอยู่ในนรกปะวะผมตีว่าเราอยู่ในนรกแล้วกัน <laughs> แต่อาจจะเป็นเปรตของฝรั่งไม่ก็นรกฝรั่ง มาที่นี่แล้วนะครับที่นี่ก็แอบน่ากลัวนี่อาจจะเป็นนรก หรือไม่ก็เป็น ไปไหนพาไปไหนไม่ไป ไม่ไป ไม่ไปอย่าทำแบบนี้อย่าทำแบบนี้ <laughs> อย่าทำแบบนี้ ผมทำอะไรไม่ได้ โอ้ยน้อย ไอตัวที่มัน เอ้ยเสียงดังเสียงดังไอตัวที่มันก้มลงมาแน่เลยหน้าคล้ายๆกันเลยอ่ะคุณผู้ชม อย่าทำแบบนี้อย่าทำแบบนี้ อย่าทำแบบนี้ <laughs> ผมทำอะไรไม่ได้อ่ะผมต้องยอมอ่ะ เอ๊ะ ที่ไหนอ่ะ ผมว่าโผล่ที่ไหนฝนก็ยังไม่หยุดตกสักทีเนาะ ไหนเช็คล็อกดิล็อกก็ไม่มีอะไรโหลดแต่เสียงก็ดังอยู่ดี อะไรโบกมือทำไมอ่ะอันนี้คืออะไรราชากะโหลก Skull Emoji King ข้างหลังอันนี้อะไรไปได้ไหมเข้าไปได้ไหมเข้าไปไม่ได้ มีให้คลิกด้วยนะครับ แล้วทำไมเสียงมันยังดังผมว่าไอ้ห้องเสียงดังอ่ะอาจจะอยู่ด้านล่างส่วนห้องบนนั้นอ่ะอาจจะเป็น เขาเรียกว่าอะไรนะเป็นที่ที่เราเริ่มตอนแรกผมเดานะอันนี้คือถ้าผมเป็นคนสร้างเกม อันนี้คือมันขยับได้ด้วยใช่ไหม มีกี่นิ้วเนี่ย1 2 3 4มี4นิ้วผมไม่รู้ว่า trigger โหลดการขยับมันอยู่ตรงไหนอาจจะด้านล่างไม่ก็สักที่หรือไม่ก็จะเป็นตั้งเวลาเดี๋ยวผมลองยืนรอไหม ตรงนี้คลิกได้นะคลิกได้น่าจะคลิกได้หมดเลยผมเดาว่าให้กดเรียงตามลำดับน่าจะ สูงไปต่ำไม่ก็ต่ำไปสูง แล้วก็มีมงกุฎตรงกลางนะ มันไม่ขยับแล้วน่ะ แสดงว่า trigger น่าจะ อยู่แถวๆนี้ แถวๆนี้แหละ ไม่ก็ตั้งเป็นสี่เหลี่ยมไว้ตรงเสานี้ อันนี้คือ trigger การขยับของมันนะ งั้นเราเริ่มกันเลยดีกว่า กดอันนี้ก่อน อันนี้ไม่มีอะไรเขียนใช่ไหมโอเค เป็นเสาเปล่า กดที่2 3 4เอา กลับมาก็ชี้ เอา เฮ้ย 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 ช่วยด้วยเหรอ เสียง Help me แม่งตลกเกิน ผมรับไม่ได้ ช่วยด้วย อะไรอะที่ไหนสรุปเรากลายเป็นราชานรกเหรอ โห คือเสียง Help me มันฮาเกินนะคุณผู้ชม มันไม่น่ากลัวเลยนะ ผมว่า ถ้าไม่ใส่มามันจะดีกว่านี้ แต่เสียงมันใหญ่อาจจะเป็นของราชาไหม อ๋อโอเคโอเค ตรงนี้คือห้องที่เราคาดไม่ถึงตอนแรกนะครับ ว่ามันจะมี ก็คือห้องนี้ ใช่ไหม หรือมันอยู่ใกล้กันหมดเลยวะ Help me แล้วมันอยู่ตรงไหนเนี่ยของโลกใบนี้ แต่อย่างน้อยมันก็ให้เรากลับได้นะครับ งั้นเราลองกดจาก เอ้ย กดจากสูงไป เอ้ย กดจากสูงไปต่ำได้ไหมไม่ เอ้ย ผมไม่ได้อยากมานี่ โอ้ยน้อยอะ ผมโดนล็อกอยู่ในนี้เหรอ เฮ้ย เออมันล็อกจริง เฮ้ย ผมไม่สามารถกลับไปได้แล้ว คุณผมกลับไม่ได้แล้ว ชิบหายแล้ว ผมเดาว่าเราต้อง ทำอะไรสักอย่าง หรือว่าตัวเกมมันมีแค่นี้ก็ไม่รู้ ผมเดาว่ามันน่าจะมีแค่นี้แหละ เพราะมันดูไม่มีอะไรเลย น่าเอาเป็นว่า คลิปนี้ผมมาตัดจบตรงนี้แล้วกัน ตรง Help Me นี่แหละ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ผมไปแล้วนะครับ ไว้เจอกันใหม่ ลาก่อน <laughs> ผมอาจจะติดในนรกตลอดกาลช่วยด้วย